สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน คุณครูขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ การศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะ คลิปวิดีโอการสอนในวิชา IS นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของบทที่ 4 ผลการวิจัย และบทที่ 5 สรุปและอภิปรายผล โดยผู้บรรยายก็คือคุณครูเองนะคะ คุณครูสริญญาเรียวอารีนะคะ ในส่วนของบทที่ 4 และบทที่ 5 นี้นะคะ จะเกิดขึ้น หรือเราจะต้องเขียนรายงาน เมื่อเราดำเนินการทำการวิจัยเรียบร้อยแล้ว หรือหมายความว่าเราดำเนินการทำการทดลองดำเนินการสำรวจดำเนินการสืบค้นข้อมูลนะคะ จนได้ผลออกมาแล้วเราจะมารายงานในบทที่ 4 ผลการวิจัยนี้นะคะ เรามาดูกันว่าในบทที่ 4 นะคะ ผลการวิจัยเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนหรือในการเขียนหรือดำเนินการยังไงบ้างนะคะ ผลการวิจัยเนี่ยในการนำเสนอเนี่ยเราจะเอาผลจากการดำเนินงานในบทที่ 3 มา โดยจะเป็นผลตามความเป็นจริงนะคะ ยังไม่มีการใส่ความคิด ความอ่านหรือการวิเคราะห์ใดๆลงไปนะคะ จะนำเสนอเป็นความจริงล้วนจาก การดำเนินการที่เกิดขึ้นนะคะ โดย เราเนี่ยมักจะดำเนินการรายงานผลการวิจัยเนี่ยเป็นตารางเพื่อที่จะให้มันดูกระชับเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ รูปแบบตารางจะเหมาะสมมากที่สุด นะคะ ทีนี้ในการวิจัยนะคะ เรารายงานผลเนี่ยมันจะต้องมีลำดับขั้นตอน โดยลำดับขั้นตอนคร่าวๆนะคะ ที่ครูนำเสนอวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ตอนนะคะ 1. สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนในการรายงานผลการวิจัย หรือบางครั้งเนี่ยเราจะเรียกว่าการรายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ 2นะคะลำดับขั้นตอนในการวิจัยหรือในการวิเคราะห์ข้อมูลเราจะรายงานมาก่อน จากนั้นในส่วนที่ 3สำคัญที่สุดก็คือผลการวิจัยของเรา หรือผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนแรกนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการนำเสนอผลการวิจัยของเรา เราจะใช้สัญลักษณ์เนี้ยแทนเพื่อให้เข้าใจโดยง่ายว่าเราจะบอกความหมายของกลุ่มตัวอย่างนะ เราอาจจะใช้ แทนด้วยตัวแปรนะคะ เป็นตัว n ใช้สัญลักษณ์ตัว n แทนนะคะ เราจะบอกคะแนนเฉลี่ยนะ เราอาจจะใช้ x bar แทน เราจะบอกคะแนนรวมเราใช้ sigma x อย่างเงี้ยนะคะ เราใช้การวิเคราะห์ข้อมูล เราใช้สถิติ เป็นส่วนแบ่งเบนมาตรฐานนะคะ ส่วนแบ่งเบนมาตรฐานเราใช้สัญลักษณ์แทนเป็น SD อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สัญลักษณ์พวกนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเราใช้ เพื่อแทนสิ่งต่างๆแล้วนะคะ เราจะใช้ทั้งบทเลยเนาะเพื่อให้ดูกระชับเข้าใจง่ายนะคะ เมื่อเราใช้สัญลักษณ์เราบอกสัญลักษณ์ทุกอย่างแทนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะบอก ลำดับขั้นตอนในการวิจัย เราบอกว่าต่อไปเนี้ยเราจะนำเสนอผลการวิจัยนะคะ โดยเราจะนำเสนอตามขั้นตอนนี้นะคะ ว่าตอนที่1เราอาจจะนำเสนอเป็นข้อมูลทั่วๆไปของกลุ่มตัวอย่างของประชากรหรือของผู้ให้ข้อมูลของเราตรงนี้นะคะ เราก็จะบอกเป็นตอนไปเพื่อให้มองภาพออกเป็นขั้นเป็นลำดับไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผลการวิจัยของเราหรือผลการวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะคะ เราก็จะบอกเป็นตอนๆตามลำดับขั้นตอนไป โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะบอกแบบนี้ลูก ขั้นที่1จะเป็นข้อมูลโดยทั่วๆไปของ งานวิจัยนะคะ ถ้าเป็นงานประเภททดลองเนาะเราก็จะบอกข้อมูลของกลุ่มตัวอย่าง เราใช้กลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่ แบ่งเป็นใครยังไงบ้าง ถ้าเป็นแบบสำรวจนะคะ เราก็จะบอกจำนวนของกลุ่มตัวอย่าง เป็นเพศชายเพศหญิงจำนวนเท่าไหร่ เป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 2 3 หรือกลุ่มตัวอย่างของเราคือใคร คือ ประชากรกลุ่มตัวอย่างของเราเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะคะ หรือเป็นผู้มีช่วงอายุวัยต่างๆยังไง ตรงนี้เราจะบอกเป็นประเด็นแรกของการรายงานผลนะคะ โดยครูบอกแล้วว่าสิ่งที่ดูง่ายที่สุดในการรายงานผลนั่นก็คือตารางเนาะ รูปแบบตารางจะบอกให้เรา บอกข้อมูลได้โดยง่ายเนาะ เราก็จะเกริ่นโดยการบอกก่อนว่าส่วนเนี้ยเราจะบอกในส่วนของอะไร นะคะ แล้วก็บอกว่า ในส่วนของข้อมูลทั่วไปของผู้ให้ข้อมูล เราอาจจะบอกเป็นตารางที่เท่าไหร่บ้าง เขียนไปก่อน จากนั้นเราก็จะบอกตารางเนี้ย ตารางที่เราจะรายงานผลเนี่ย เป็นตารางของอะไรเนาะ จากนั้นเรารายงานผล เป็นตัวเลขเนี่ย เราก็ใส่ลงไปในตารางให้เรียบร้อย เมื่อตารางนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในหน้าเดียวหรือไม่ได้จบในหน้าหนึ่ง จะมีการต่อตารางถูกไหม ถ้าตารางมันยาวจริงๆ การต่อตารางนะคะ เราก็จะเขียนแค่ว่าตารางที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วงเล็บด้วยคำว่าต่อ เนาะ จากนั้นก็จะเป็นข้อมูลในตารางต่อไปกลุ่มตัวอย่างประชากรร้อยละเท่าไหร่เป็นใครยังไงบ้าง นะคะ แล้วก็จะมีผลรวมนะคะ เป็นร้อยละนะคะ สถิติที่เราใช้ เนาะ จากนั้นเราก็จะต้องมีการ บอกในส่วนของ ผลของงานวิจัยเนาะยกตัวอย่างเช่น ตารางที่1เนี่ยเป็นจำนวนร้อยละของผู้ตอบแบบสอบถาม ตามสถานภาพสถานภาพเป็นนักเรียน เป็นนักศึกษา เป็นผู้สูงอายุในช่วงอายุต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเรียงลำดับลูก ในการเรียงลำดับถ้ามีการจัดลำดับ นะคะ เราจะบอก แค่ 3 ลำดับ ก็คือมากที่สุด นะคะร้อยละที่มากที่สุดรองลงมา และต่ำที่สุดนะคะ อันนี้เป็นในเชิงสำรวจถูกไหม ในผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ เป็นค่าร้อยละ เป็นค่าเฉลี่ย เราจะบอกแค่ 3 ลำดับ บอกอะไรบ้าง รองลงมา โทษทีค่ะ บอกลำดับ ค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมา และต่ำที่สุดนะคะ ส่วนถ้าเป็นการทดลองในตารางของเราก็จะเป็นการทดลองครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 3 ครั้งเป็นอย่างต่ำ หรือมีครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 นะคะ แล้วเราตรงรวมตัวนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยถูกปะ ค่าเฉลี่ยหรือถ้าเรา ใส่สัญลักษณ์ไปแล้วเราอาจจะเขียนแค่ x bar อย่างเงี้ยก็ได้นะคะนักเรียน ตรงนี้จะเป็นผลรวมค่าเฉลี่ยหรือ x bar ใส่ลงไปนะคะ รูปแบบตาราง จะต้องใช้ในการรายงานผลการวิจัยหรือผลการทดลองของเรา นะคะ เรารายงานตอนที่1เซตเราก็รายงานตอนที่2เป็นผลการ วัดผลการทดลองผลการวิเคราะห์ต่างๆ ตรงนี้รายงานเป็นตารางนะคะ เมื่อเรารายงานผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการสรุปและอภิปรายผลถูกไหมคะ สรุปและอภิปรายผลจะอยู่ในบทที่5นะคะ เมื่อเรามีการสรุปเนี่ยจะเป็นการ บอกว่าเราผลของการเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เราสรุปได้ดังนี้ การอภิปรายผลจะเป็นการ อธิบายเพิ่มเติมว่าจากผลอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะอะไรนะคะ นอกจากบอกว่าเป็นเพราะอะไรตามทฤษฎีไหน แล้วเราก็จะต้องบอกเราก็จะต้องมีการอ้างอิงไปถึงว่า ผลการทดลองเนี่ยสอดคล้องกับงานวิจัยอะไร งานวิจัยของใคร ทฤษฎีของใคร นะคะ นอกจากนี้ในบทที่5เนี้ยนอกจากมีการสรุปผลอภิปรายผลแล้วเรายังมีข้อเสนอแนะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบทที่5เนี่ยที่คุณครูพูดเนี่ยจะต้อง ดำเนินการเขียนรายงานการ สรุปหรืออภิปรายยังไงนะคะ เราจะต้องมีการเรียงลำดับลูกเรียงลำดับการเขียนเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ การเขียนของเราในการสรุปเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างลูก ในประเด็นต่างๆที่ต้องพูดถึงก็คือจะมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินการ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน ขั้นตอนในการดำเนินงานคร่าวๆลูกพอให้เข้าใจ นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลหรือ ผลของการดำเนินงานนั่นเอง แล้วเราก็จะเป็นการสรุปอภิปรายและข้อเสนอแนะ ตรงนี้เป็นลำดับที่เราจะต้องเขียนลงไปในสรุปและอภิปรายผลการดำเนินงานของเรา นะคะ ยกตัวอย่างให้ดูลูก ในการสรุปและอภิปรายผลเริ่มต้นเลย นักเรียนจะต้องบอกก่อนว่านักเรียนทำอะไรนะคะ ทำอะไร มีวัตถุประสงค์อะไร เขียนลงไปลูกวัตถุประสงค์ จากนั้นถ้าเป็นการทดลองก็จะต้องมีตัวแปรถูกต้องไหมคะลูก ตัวแปรก็ต้องใส่ลงไปด้วย ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรตามคืออะไร แต่ถ้าเป็นในเชิงสำรวจก็จะไม่มีตัวแปร แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงในส่วนตรงนี้นะคะ ต่อไปสิ่งที่ต้องพูดก็คือกลุ่มตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นการทดลองก็จะเป็นกลุ่มของ ที่เราเลือกมา อย่างตรงนี้จะเป็นพืชที่เราใช้มีกี่ชนิดก็บอกเข้าไป แต่ถ้าเป็นการสำรวจก็ต้องไปบอกว่ากลุ่มตัวอย่างของเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1อะไรอย่างเงี้ยนะคะลูก ประชากรคือนักเรียนโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มตัวอย่างประชากรในเชิงสำรวจ ในเชิงทดลองก็จะบอกว่าเป็นพืชสีอะไรกลุ่มที่มีกี่ชนิดมีอะไรบ้างที่เราเลือกมาอย่างเงี้ยค่ะลูก พอบอกประชากรและกลุ่มตัวอย่างเราก็จะบอกว่าเราใช้ สถิติอะไรในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็ไล่ไปเลยค่าเฉลี่ยร้อยละ HD X bar ต่างๆ ดูให้มันเหมาะสมจากการดำเนินการของเราจะต้องใช้สถิติอะไรในการวิเคราะห์ จากนั้นเราก็จะเริ่มสรุปค่ะลูก ในการสรุปตรงนี้นะคะ เวลาเราสรุปผลเราจะพูดให้กระชับที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุด นะคะ แล้วก็ การอภิปรายผลเนี่ยเราจะต้องมีการอ้างอิง ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มพืชที่มีโทนสีแดงเมื่อนำมาย้อมผ้าฝ้ายแล้ว ให้สีแดงเหมือนสีตามรูปภาพแถบมาตรฐานสากล เห็นไหมเราเริ่มอ้างละ ตรงนี้จะเป็นการอภิปรายผลละ นะคะ นั่นก็คือสี คือกระเจี๊ยบสีแดงเนี่ยมีความเข้มเฉลี่ยระดับ 1.2 ตรงนี้นักเรียนเริ่มมีการอ้างจากแถบสีมาตรฐาน พอเราอ้างเสร็จแล้วเราอ้างธรรมดาได้ปะไม่ได้ลูกเราจะต้องมีการใส่ที่มาของเขา ตรงนี้มาจากสี ที่ใช้ในอาหารสมุนไพรตรงเนี้ยมาจากออนไลน์ แล้วก็วงเล็บไปในปีไหนออนไลน์ว่าอย่างนั้นไปนะคะ พอจากนั้นเราก็จะต้องมีการวิเคราะห์ลูก วิเคราะห์เราเรียกการในส่วนของอภิปรายเนี่ยคือการวิเคราะห์เนาะได้ระบุว่าเป็นสีธรรมชาติที่สกัดจากผักผลไม้และสัตว์นะคะ เช่นกระเจี๊ยบเห็นไหมตรงนี้เป็นการเริ่มการอภิปรายนะคะ จึงสรุปได้ว่าเนี่ยเราก็จะสรุปจากผลและการอภิปรายผลสรุปได้ว่ากระเจี๊ยบสามารถนำมาสกัดสีได้สีแดง และเมื่อเทียบจากสีมาตรฐานของกระเจี๊ยบสามารถให้เฉดสีแดงของดีเซลอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวอย่างการสรุปผลในเชิงการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าการสรุปและอภิปรายผลนะคะ จะเพิ่มเติมจากบทที่ 4 คือการรายงานผลธรรมดาที่จากการดำเนินงานของเรา โดยการใส่ ในการใส่ข้อมูล ใส่ งานวิจัย ใส่ทฤษฎีลงไป แล้วอภิปรายสรุปผลลงไปนะคะ นอกจากผลจากทฤษฎีแล้วก็มีผลจากงานวิจัยลูก นะคะ ผลจากงานวิจัยเราก็อ้างลงมาได้เลยนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ กลุ่มพืชที่ให้โทนสีเหลือง เมื่อนำมาย้อมผ้าฝ้ายแล้วให้สีเหลืองตามมาตรฐานของสี ได้แก่สีของขมิ้นนะคะ โดยสอดคล้องกับเห็นไหมคะลูก เราจะใช้คำว่าสอดคล้องกับงานวิจัยของใครใส่ชื่อเขาลงไปลูก แล้วเขาก็ศึกษากระบวนสีตรงนี้กับโทษทีค่ะ กระบวนการสกัดสี สอดคล้องกับงานวิจัยของ นันทิพย์หาศิลป์และฉัตรดาว ชัยหล่ออย่างเงี้ยนะคะ เขาได้ศึกษาอะไรก็บอกไปคร่าวๆลูก นะคะ ตรงเนี้ยงานวิจัยของเราเนี่ยโทนสีของเราสอดคล้องกับเขา เราเอามาอ้างอิงทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยมีน้ำหนักนะคะ มีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยได้อ้างถึงงานวิจัยที่เขาได้ทำก่อนหน้ามา ในการอภิปรายผลด้วยอย่างน้อยๆ ครูขอสัก2งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โอเคไหม เราเอามาจากไหนล่ะลูก เราก็เอามาจากบทที่2งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ที่เราได้สืบค้นมาแล้วเนี่ย เราเอามาเติมในส่วนของอภิปรายผลให้ได้นะคะ ว่าเรื่องของเราเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาเป็นคนแรกนะ มีคนอื่นเขาศึกษาอยู่ด้วย แล้วผลการทดลองของเราเนี่ยน่าเชื่อถือ เพราะเป็นไปในทิศทางที่งานของคนอื่นเนี่ยเขาศึกษาด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เพิ่มความน่าเชื่อถือ ไม่ใช่ว่า เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราจะต้องเป็นคนทำเป็นคนแรกนะงานนี้ มันไม่จำเป็นค่ะลูก มันจำเป็น มันจะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ ถ้าเราทำงานเทียบเหมือนกับคนอื่นแล้วเรามีการดัดแปลง มีการเพิ่มเติม แล้วส่วนที่เรานำมาเหมือนกับเขา เราได้ผลไปในทิศทางเดียวกันกับเขา ให้นำเอางานวิจัยของคนอื่นมาอภิปรายผลแล้วสรุปผลของเรา ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่านักเรียนโดยส่วนใหญ่เนี่ย จะอภิปรายผลการทดลองไม่เป็น นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้นักเรียน ทำตรงนี้ได้ก็คือต้องศึกษางานวิจัยของคนอื่น เนี่ยมันเหมือนกับงานของเราเลยนะ เรามาทำแล้วผลเป็นไปตามเขานะ และเป็นไปตามทฤษฎีด้วย อย่างเงี้ยนะคะ งานของเราจะดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็จะได้รับคะแนนตรงเนี้ย จากคุณครูได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เมื่อเราเอางานเข้ามาแล้ว มันไม่ผิดที่เราเอางานเข้ามา แต่เราจะต้องอ้างอิง ให้เขาด้วยสอดคล้องกับงานวิจัยของใคร สอดคล้องกับเอกสารการกล่าวถึงของใคร สอดคล้องกับทฤษฎีไหน เขียนอ้างอิงลงมาในส่วนของการอภิปรายผล ตรงเนี้ยจะทำให้ ผลการทดลองของเราน่าเชื่อถืออย่างที่ครูบอกนั่นเอง เมื่อเราได้ประเด็นเราก็สรุปประเด็น อภิปรายเฉพาะประเด็นที่สอดคล้อง ประเด็นที่ เราสรุป ให้ได้ใจความ และก็ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองค่ะ พอเราสรุปและอภิปรายผลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอแนะลูก ในส่วนของข้อเสนอแนะเนี่ย สิ่งที่ครูจะแนะนำก็คือเราควรสิ่งที่เราจะแนะนำให้คนอื่นนะคะนำไปทำการวิจัยต่อ แล้ว ทำการวิจัยได้ อย่างไม่มีอุปสรรค เพราะเรากำลังเสนอแนะในส่วนของอุปสรรค หรือในส่วนที่เราในขณะที่เราดำเนินการวิจัยผลออกมาแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าเราควบคุมตัวแปรนี้ ถ้าเราเพิ่มตัวแปรนี้ไป จะทำให้งานในเรื่องนี้ดีขึ้น ตรงนี้เราเก็บมาเขียนเป็นข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะให้คนอื่นน่ะนำไปใช้ในการทำการวิจัย ข้อเสนอแนะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เป็นข้อเสนอแนะที่ดี ในตรงข้อเสนอแนะเนี่ยครูขอยกตัวอย่างเช่น 1เราทำการเมื่อกี้นี่ครูทำการสกัดสีใช่ปะ1เราควรเพิ่มปริมาณของวัตถุดิบเพิ่ม ชนิดของพืชให้มากขึ้นให้เหมาะสม ให้ได้เฉดสีที่มากขึ้น อย่างเงี้ยเป็นการบอกให้ผู้ที่เขามาศึกษางานเราเนี่ยได้นำไปประยุกต์หรือปรับใช้ นะคะ ตรงนี้คือข้อเสนอแนะที่ดีเนาะ สำหรับส่วนของข้อเสนอแนะเนี่ย ควรจะมีมากกว่า1ข้อถูกต้องค่ะควรจะมีมากกว่า1ข้อเพื่อ บอกวิธีการต่างๆว่าเราเนี่ย ได้ทำการทดลองจริงๆนะรายงานผลมาจริงๆนะแล้วจากการดำเนินการเนี่ยเรามีปัญหาอุปสรรคที่อยากจะเสนอแนะให้เขาได้เอาไปโทษทีค่ะเอาไปประยุกต์หรือปรับใช้ในงานวิจัยต่อๆไปนะคะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นต่อไป ตรงนี้คือการเสนอแนะหรือเป็นข้อเสนอแนะนั่นเอง นะคะในส่วนของบทที่5นะคะที่ประกอบไปด้วย สรุปและอภิปรายผลและข้อเสนอแนะก็จะมีการดำเนินการในลักษณะประมาณนี้ค่ะลูก จบแล้วในส่วนของคุณครูนะคะที่พูดถึงในบทที่ 4 ผลการดำเนินการวิจัยหรือผลการวิเคราะห์ข้อมูลและในบทที่ 5 สรุปและอภิปรายผล ในการ สรุปอภิปรายผลนั่นเอง ในส่วนของบทที่ 4 และบทที่ 5 ของคุณครูตรงนี้นะคะคลิปนี้นะคะนักเรียนจะต้องดูวนๆไป เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะต้องมาเขียน บทที่ 4 และบทที่ 5 ต่อไปในภาคเรียนที่ 2/2565 นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถนำคลิปของครูเนี่ยมาเปิดดูวนๆเมื่อนักเรียนต้องดำเนินการได้เรื่อยๆนะคะศึกษาได้เรื่อยๆเลยนะคะตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการจบกระบวนการเขียนรายงาน ผลการค้นคว้าอิสระของนักเรียนเลย แล้วนะคะจบด้วยคุณครูนี่แหละนะคะทีนี้มาทบทวนว่า ในภาคเรียนนี้ล่ะ พูดถึงในภาคเรียน 1/63 โทษทีค่ะ 1/2565 เนี่ยหนูจะต้องดำเนินการอะไรบ้าง 1 คือหนูจะต้องรู้ว่าหนูจะต้องทำอะไร หนูจะต้องเขียนบทที่1นะคะที่มาและความสำคัญออกมาได้2นะคะหนูจะต้องศึกษารวบรวมข้อมูลนะคะในบทที่2นะคะก็คือเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยหนูจะต้องเขียนออกมาเป็นรายงานได้ และไปถึงบทที่3ลูกการดำเนินการวิจัยนะคะหนูจะต้องเขียนว่าขั้นตอนที่หนูจะดำเนินการวิจัย นะ มีอะไรบ้างก็คือ part ก่อนหน้าคุณครูจริญญาเนี่ยมีคุณครูเขาสอนมาแล้วบทที่1 2 3เมื่อนักเรียนทำกระบวนการตรงนี้แล้วนักเรียนเขียนรายงานออกมานะคะนักเรียนยื่นส่งกับคุณครูที่ปรึกษานะคะบทที่1ถึงบทที่3ในภาคเรียนนี้ นะคะ นักเรียนสามารถไปดำเนินการต่อได้เลยว่าหนูจะทำเลยหลังจากหนูเขียนอะไรว่าแล้วว่าหนูจะทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างปิดเทอมไปหนูไปทำเปิดเทอมมาหนูก็จะมาเขียนรายงานผลในบทที่4หนูจะมาสรุปและอภิปรายผลในบทที่5เหมือนกับที่คุณครูได้พูดไปในคลิปนี้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วทบทวนบทที่1บทที่3ทำดำเนินการจะทำอะไรทำอย่างไร เขียนรายงานออกมาส่งคุณครูที่ปรึกษา คุณครูที่ปรึกษาส่งคุณครู คณะกรรมการ IS เพื่อตัดสินผลการเรียนในภาคเรียนที่ 1/63 นะคะในส่วนของครูสริญญาที่สอนไปในวันนี้บท 4-5 นักเรียนนำไป เปิดดูอีกรอบได้ในภาคเรียนต่อไป นะคะ ก็คือนักเรียนต้องดำเนินการในภาคเรียนที่2บทที่4และบทที่5เพื่อให้งาน IS เนี่ยหลอมเป็นเล่มและก็สมบูรณ์ทั้ง5บท โอเคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะครูก็จะขอปิด coursework ก็คือการเรียนหรือการศึกษาจากคลิปที่คุณครูแต่ละท่านสอนมาต่อไปจะเป็นช่วงการดำเนินการนะคะให้นักเรียนเริ่มดำเนินการทำบทที่1 2 3ระยะเวลาจะ ถูกกำหนดขึ้นอีกทีจากคณะกรรมการงาน IS จะแจ้งไปยังครูที่ปรึกษาแล้วก็แจ้งให้นักเรียนทราบอีกทีว่านักเรียนจะต้องส่งบทที่1ถึงบทที่3เมื่อไหร่นะคะเพื่อให้ได้ผลการเรียนในภาคเรียนที่1/2565 ออกมาก่อน โอเคนะคะส่ง3บทก่อนส่วนบทของคุณครูเอาไว้ทำในภาคเรียนหน้านะคะจากผลการดำเนินงานของนักเรียนเองโอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบ การนำเสนอจบ coursework นะคะ เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ